สวัสดีครับ สวัสดีกับยูนชาแนลนะครับผมวันนี้อยู่ที่สวนยางนะครับ จะพาทุกคนมาอัปเดต หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยวันนั้นนะครับผม ได้สองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็พายุก็เพิ่งหมดไปนะครับเพิ่งได้มากรีดวันนี้เป็น มีดแรกนะครับผมแต่บางต้นก็มีดที่สองนะครับวันนั้นกรีดโดนฝนด้วยนะครับ ก็หยุดหลายวันนะครับผมประมาณสี่วัน ห้าวันได้เกือบอาทิตย์นะครับพายุเข้า เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ว่าใส่ปุ๋ยวันนั้นนะครับผมว่ามันจะออกดีไหมนะครับ อันนี้ต้นยางอายุเยอะแล้วนะครับผมอายุสิบห้าปีอันนี้ อันนี้ต้นยางอายุสิบห้าปีนะครับสำหรับต้นนี้ก็ ออกวันละเกือบเกือบครึ่งถ้วยนะครับอันนี้ ต้นใหญ่ตรงนี้ไม่ไม่ได้ใส่นะครับวันนั้นใส่ต้นเล็กข้างล่าง เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กข้างล่างนะครับว่ามัน ออกดีไหมนะครับแต่ว่าทางผ่านนะครับก็ พาชมต้นยางต้นใหญ่ก่อน อันนี้มีดที่สองนะครับวันนั้น กรีดได้นิดเดียวนะครับแล้วก็หยุด ฝนมานะครับ ตัวนี้ก็ออกดีเหมือนกันนะครับผมรอหยอดน้ำกรด ทางนู้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูต้นเล็กๆกัน ต้นใหญ่จะเป็นพันหกร้อยนะครับ ต้นใหญ่จะเป็นพันหกร้อย ต้นเล็กก็จะเป็นพัน สองห้าหนึ่ง ปนกับหกร้อยนะครับ วันนั้นเราใส่สูตร แม่ปุ๋ยนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์แล้วก็ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ นะครับสำหรับต้นนี้ก็วันนี้ก็ นี่ครับก็ถือว่าโอเคนะครับออกประมาณนี้ก็โอเค นะครับอันนี้ก็มีดที่สองนะครับ มีดที่สองนะครับก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ลำต้นเขียวนะครับดูสังเกตดูลำต้นเขียวเลยนะครับผมเกิดจากการฉีดเชื้อไตรโคโดมาในคลิปก่อนๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ลำต้นเขียวมากนะครับผม สังเกตดูดีๆนะครับ ก็พาทุกคนมาอัปเดตดูนะครับผมเดินดูแต่ละ ต้นว่าออกดีไหมนะครับ ต้นนี้ก็โอเคนะครับผมมีดที่สองนะครับ ถ้าได้แบบนี้สีมีดก็ พอได้อยู่นะครับ สำหรับตรงนี้ก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณสิบไร่นะครับเปิดไปประมาณหกร้อยต้นนะครับ หกร้อยต้นก็ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ กว่ากิโลนะครับเวลาเอาไปขาย สำหรับปีนี้นะครับผมเปิดปีที่สอง แต่ปีที่แล้วก็ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบกว่านี่ครับชอบมากเลยครับต้นเขียวเลยครับ เดินดูหลายๆต้นนะครับว่า เราใส่ปุ๋ยวันนั้น ออกดีไหมนะครับอันนี้ก็ออกดีนะครับผมนี่ ออกดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับสูตร ผสมเองนะครับ ใน อี พี ก่อน พาทุกคนมาอัปเดตเดินดูนะครับ สองมีดนะครับผม อันนี้ก็พอได้นะครับผมนี่ สองมีดนะครับมีดที่สองนะครับ ปีนี้นะครับสี่มีด ได้อยู่ที่สองร้อย ห้าสิบกิโลนะครับ ต่อต้นยางหกร้อยต้นนะครับผมหกร้อยกว่าต้น การปลูกก็พัน หกร้อยคละกับพันสองห้าหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมน้ำยางก็เข้มข้นดีนะครับ แต่ก็เป็นผลสัญญาณที่ดีนะครับสัญญาณที่ดี ได้น้ำยางเยอะอยู่นะครับผมนี่ ต้นนี้ก็ถือว่าออกดีนะครับสำหรับต้นที่ยังไม่ใหญ่มากนะครับ ออกเท่าๆต้นที่ใหญ่มากเลย <laughs> ต้นนี้นะครับผมก็โอเคเลยนะครับน้ำยางถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้ก็ กรีดโอเคอยู่ครับต้นนี้ ต้นนี้ก็โอเคนะครับ